ความชุ่มฉ่ำจ้า อื้อหือ สมกับร้อนเอามาเป็นเกือบแรมปี ดูสิ ขอบคุณค่ะ น้ำสวรรค์น้ำทิพย์จากฟากฟ้า ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะ ลงมาแบบโอ้โหเย็นฉ่ำสบายเลยพี่น้อง ตกใจ เอ๊ะ เสียงอะไรอยู่ด้านนอกวะสั่น ที่แท้เอ้า พอมองออกหน้าต่าง ดูดู ฝนน้ำทิพย์นั่นเอง เย็นสดชื่นเลยพี่น้องจ๋าบัดทีนี้ บ่อยากสิทักแฮง ย้านเพิ่นหายว่าซั่น โอ้ย ขอบคุณสวรรค์บ้านนา สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ล่ะ ฝนมาแล้วพี่น้องจ๋า มึงดู โอ้ย ชื่นฉ่ำ เย็นเลยพี่น้อง เย็นสุดๆ อีหลี อีหลีหรอ เบิ่งดูน่ะ โอ้ย ตอนแรกนั่ง เอ้า นั่งกินข้าวอยู่ เฮ้ย เสียงหยังวะว่าซั่น ขอโทษขออภัยนะคะ ที่บางคำพูดเนาะ ขอขอโทษขออภัย ภาษาบ้านๆเฮาเนาะค่ะ ตกใจนะ อุ้ย เสียงหยังนะ พอหันออกหน้าต่าง เอ้า แบบมาแบบ โอ้โห ชื่นฉ่ำมากพี่น้องจ๋า ที่รอคอยมานานเนาะ อืม มันฮ้อน เอามาโดนแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง โอ้ย เห็นเพิ่นตกเพิ่น นั่นแล้วต้นไม้นะไม่ยังดอกพี่น้องจ๋า ต้นไม้ เพราะเพิ่นได้กินฝนนี่คอยเบิ่งเด้อคืนนี่กับมื้ออื่นนี่เพิ่นสิสดชื่นเนาะพี่น้อง บ่ว่านั่นเนาะ คือมันฮ้อนมันเอามาหลายมื้อหลาย บ่แม่นว่าหลายมื้อหรอกก็คือโอ้ย เป็นเกือบปีเนาะพี่น้องตั้งแต่ก่อน เว้าก็เว้าก็คือตั้งแต่ก่อนปีใหม่ก็ว่าได้แม่นตกมาช่วงนั้นก็น้อยเดียวบ่แม่นตกคือว่านับเม็ดได้ก็ว่าได้เนาะพี่น้องก็คือเว้า เขาเอิ้นว่าเว้าเปรียบเปรยเนาะนับเม็ดฝนอืม แต่มื้อนี้อะทรงแฮงกว่าทุกครั้ง อืม เย็นสดชื่น โอ้ยเบิ่งต้นไม้เบิ่งก็สิอิ่มเอมเนาะแต่คนเฮาถือกินฝนเนาะก็ยังสดชื่นแล้วเบิ่งดอกอันนั้นดอกอ่า พุดเนาะของ นี่ตามใจเราอยากทำจะทำอะไรวันนี้ดูสินะ เห็นฝนมาพี่น้องจ๋าคุณน่ะ ความสดชื่นก็จะบังเกิดแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ทุกไลค์ทุกเลิฟ เย็นชื่นฉ่ำหัวใจทุกท่านเด้อค่ะเด้อฝนมาแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำทิพย์จากฟากฟ้าเนาะพี่น้อง ค่ะ